สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้แม่เจน ตาเพิ่นอันแกะพัดลมออกแล้วเพื่อนๆแม่เจนก็เลยเอามาให้เพื่อนชมว่า ตาเพิ่นมาเฮ็ดนาเพิ่นเฮ็ดอันหยังแหน่เนาะค่ะเนาะนี่ก็เพิ่นมาแกะออกเพื่อนๆวัง อันแกะออกหมายความว่า อันใดที่มันบ่ครบชุดหรือว่า เฮ็ดเป็นโตบ่ได้หรือว่าบ่มีอันนี้ในโตเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ บ่มีใบพัดแล้วก็บ่มีอันนี้แบบจั่งซี้เพื่อนๆค่ะเฮาก็ซื้อเป็นกิโลเด้อเพื่อนๆแบบนี้ซื้อเป็นกิโลจ้ะเพื่อนๆกิโลก็หมายความว่า แบบนี้แข็งเด้อเพื่อนๆแข็งนี่จะซื้อประมาณโลละ2 บาท ค่ะ2 บาทเนาะแม่เจนก็เอามาให้เพื่อนชมเพราะว่า อาชีพแม่เจนกับตาเอาของเก่านั่นมีหยังแหน่อยากให้เพื่อนชมหรือว่าอยากให้ผู้เพื่อนรู้นำเนาะค่ะว่าอาชีพแม่เจนเฮ็ดจั่งใดอีหยังแหน่ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆก็เลยมาให้เพื่อนชมตอนนี้คือแข็ง แข็งก็หมายความว่าบีบจั่งซี้เพิ่นจะแข็งๆเพื่อนๆก็หมายความว่า เป็นของแข็งอื่นของแข็งค่ะเพื่อนๆก็ขายได้ หรือว่าซื้ออีกแบบหนึ่งเพื่อนๆถ้าอ่อนๆ อ่อนๆก็บีบเบิ่งสิเพื่อนๆถ้าบีบเบิ่งสิอ่อนๆก็แสดงว่าโลละ3 บาท จ้ะเพื่อนๆแม่เจนก็ไป เอาไปส่งเพิ่นก็ได้4 บาทแม่เจนก็ได้บาทหนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่แหละจ้ะชีวิตประจำวันของตาแล้วก็ของแม่เจนที่ออกมานา และมาให้เพื่อนชมว่า เฮ็ดหยังแหน่ ของเก่านะคะเนาะค่ะพลาสติก แล้วก็พวกอันพัดลมนี่คือบ่มีอันพัด แล้วก็บ่มีอันครอบจังซี่แหละเพื่อนๆบ่มีอันครอบจังซี่ถ้ามีแบบนี้ก็ซื้อเป็นกิโลเด้อจ้ะเพื่อนๆซื้อเป็นกิโลเนาะ ถ้าอ่อนก็ซื้ออีกโลนึงถ้าแบบแข็งก็ซื้ออีกโลนึงค่ะเพื่อนๆจะบ่ไขกันเนาะสำหรับแม่เจนเนาะจ้ะเนาะก็ได้อันนี้บาทนึงแน่นะคะเนาะค่ะชีวิตประจำวันของแม่เจนกับตาเนาะค่ะส่วนมากกับตาแล้วเพิ่นเฮ็ดเนาะแม่เจนก็เรียนรู้จากเพิ่นแน่เนาะค่ะเนาะก็บ่แน่ดอก <laughs> ก็ฮู้แน่เล็กๆน้อยๆไปซั่นล่ะจ้ะเนาะค่ะอันใดบ่รู้ตาเพิ่นก็บอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นถนัดเรื่องนี้เนาะ <laughs> เพิ่นบ่ค่อยถนัดเรื่องเต้นก็แม่คือแม่เจนเนาะแม่เจนถนัดเรื่องเต้น <laughs> แต่เพิ่นเต้นคือแม่เจนเต้นบ่ปานใดเนาะค่ะเนาะแต่เต้นได้อยู่ ม่วนๆได้อยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าก็นี่แหละจ้ะเนาะอาชีพแต่ละท่านของเราแต่ละแม่เจนกับตาเนาะแม่เจนก็แล้วมาให้เพิ่นชมนะคะเนาะว่ามานาเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะนี่แหละจ้ะชีวิตประจำวันตาแกะพลาสติกแล้ว ค่ะมา อันนี้ค่ะเพื่อนๆลืมบอก ข้างๆนี่แต่เป็นพวกอันนี้ เอิ้นจังได๋ล่ะ นี่ จะเอาออกได้เพื่อนๆแกะออกจังซี่แกะออกแล้วก็จังได้สั่งเนาะจังได้สั่งให้เพิ่นนะคะเนาะบางเทื่อก็บ่ได้แกะก็มีแล้วแต่เนาะค่ะเนาะค่ะก็เลยนี่ล่ะจ้ะต้องแกะออกบางครั้งคันบ่แกะ เวลาเอาไปส่งเพิ่นเพิ่นก็ต้องหักแม่เจนอีกนะจ๊ะเนาะบางครั้งแม่เจนเหนื่อยก็ตาเหนื่อยเพิ่นก็บ่ได้เอาออกก็มีเนาะค่ะเนาะก็ยอมให้เพิ่น ยอมเพิ่นหัก <laughs> นี่แหละจ้ะชีวิตอันแม่เจน บุณผลาเด้อค่ะเด้อ เพราะว่านี่แหละจ้ะเนาะ เฮ็ดหยัง แต่ถามว่าได้นิดได้หน่อยก็ดีกว่าบ่ได้เนาะเพื่อนๆ เนาะ เฮ็ดไปสละจ้ะ อาชีพเสริมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อที่เพื่อนที่มารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆ เด้อค่ะเด้อ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่เจนด้วยเด้อค่ะเด้อ อาชีพเสริมของแม่เจน บุณผลากับตาเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ให้เพื่อนชม ถ้าบ่ให้เพื่อนชมก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะว่าแม่เจนมาหยังกับตาอยู่นาแหน่ เฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ อีกหลายอย่างเด้แม่เจนจะมาให้เพื่อนชมอีกเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ